แล้ว
มันสองคนหนึ่งเนาะจักสิเฮ็ดอิหยัง มันมันง่ายๆล่ะ มันหนังหลายกว่าเนื้อ บ่เป็นลาบหมูดอกลาบหนัง
ว่า ยามใดสิได้กินเนาะ
บ่ได้กินง่าย
เอาช้อนตักเอาเด้อพี่น้องเด้อมา
อืม
สวัสดีค่ะ ยัง สวัสดีไว้ก่อนละมาบ่มาก็ได้ แม่นบ่
<laughs> งำหยังไทย
อืม พี่น้องป้องไป
ปั่นก็บ่ได้เข้าเลย
บ่ค่อย บ่ค่อยกินแล้ว ลืมอ่านอย่าว่าให้กันเด้อ
แล้วก็เอาแพ้ก่อนนะ
มาแล้วหนึ่งท่าน
เอาไอ้แพ้ก่อน
อืม
มันฮ้อนหลายอยู่เด้นี่ มันฮ้อนแฮงจากบ้าน เหี่ยวเอาให้ซิม วาสนามีได้ซิมเขียแซ่บแล้วเด้อ
อืม
สิบสามสิบสี่สิบห้านาที
วาสนาได้กินบักเขือ บักเขือสดๆจากต้น สวัสดีค่ะ ผู้ใดแวะเข้ามา มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า กัดบ่ได้ หูดังสิยะ
เอาคือว่าสิบ่ตักในหันลาบหมูก็คือกินตรงบวกอยู่คือว่าสิไปเอาในหม้อ
กินอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเย็นมากินก็ ซักเขาดิมันเดี๋ยวเนี่ย
หนังเท่าไหร่กวนเนื้อเนาะพี่
เออหนังมันหลายโพดเนื้อภาษาเป็ดแปดแปดร้อยกรัมหนึ่งหนังแกจะเป็น
ก็หายบอกว่า ก็ก็ใช่หนังลายค่ะ
หนังเอาเอาต้มแล้วก็ต้องใส่ด้วยวืนคันเอาไปต้มแล้วเราบ่ใส่เราไปใส่ตู้แข็งกับตู้แข็งตู้เย็นอีกบ่แซ่บ
อืมเข้าไว้ย่างอื่นหมดแล้วจ้ะ
มันก็บ่แซ่บคันเราไปใส่ตู้แข็งแล้ว
สวัสดีแซ่บบอมาเยอะค่ะ
แซ่บอยู่ค่ะ
คุณหยังพี่อ่านให้หน่อย
เอาอย่างนั้นเลยเปิดเลยผมบ่เห็นหดหูไปหาผ้ามาปกอันนี้ก่อน
เด้อเด้อวราพรน้องปูบะนัง คือจานใหญ่แท้คะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย่านบ่อิ่ม เอาอย่าหลาดเด้อ
พี่สาวว่าย่านเบอร์อิ่มมึงด้วย
เอาซะดีละกินได้หลาย
ใส่ผักหลายๆ
เออเอาสิใครเนี่ยบ่จังสิบ่แกล้งจ้ะ
อืม เอาเลย
ฮ้อนเว้ย
มื้อนี้บ่สวยปานใด แม่ออนบ่ได้เอาขากล้องมา กระเทิน
มาแบบฉุกเฉินบ่จ้ะ
อืมอืมอืมผักก็สด มีแต่แนวสดสดบะเขือก็สดสดจากต้น อืมเพิ่นปลูกไว้ข้างเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่บ่แซ่บ
อืมแซ่บพี่
บ่ต้องไปหากินกัน
อ่านให้นะ สวัสดีค่ะ ยี่สิบสี่ล้านดวงปลา มาบันนี้ก็กินลาบหมูอีกแล้วแม่อ่อน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟให้แม่อ่อนในเด้อจ้า
กินได้นั่นล่ะมันบ่มีปลาแดก
มาเด้อมาเด้อลาบแบ่ลาบแบ่อุ้ยเข้าขึ้นเหนื่อยท่ะ
เขาแฉะ
ข้าวแชะพี่น้องบ่ได้หนึ่งหวดหนึ่งหนึ่งใส่กระติกใส่กระปุกมาเด้อวางคำเขาไว้นะ
ให้เพ้อเวอร์อยู่เลย
อืมแม่อ่อนลืมใบสะระแหน่พี่เขาลืมเอามาหวดใส่เนาะเฮาก็ได้
อยู่ในนี่เด้
เอออยู่ในหันล่ะ
นี่ พี่น้อง <laughs> พี่น้องตกใจมึงอย่าสิเอาผักนี่แม่เอาไปใส่แก้วน้ำมันนะ
พี่น้อง
มันจังบ่เคียง
อืมแล้ว
ได้น้อยก็อ่างคักในนี่
ใกล้เพิ่นอืม
เอ้า
มาอืมขอโทษขออภัยโทรศัพท์ตีลังกา
ยี่สิบสามแล้วได้พึ่งพุ่นน่ะ
เออโทรศัพท์ตีลังกาพี่น้อง
ไอ้นี่น้อยพี่น้อยเนี่ยน้องหัวมันก็ยังดิกๆอยู่เลย
พี่น้องเบิ่งหนังหมูอู้อู้ฮู
มาก่อนจะมาเล่าเด้อ
อืม
แซ่บบ่ลูกหล่ะมา
อืมอืม
ไปที่โฟนนั่งร่อง
อืมน้องน้องทีโฟนสวัสดีครับ
เลยว่าให้ผมแน่ปะนะว่า
มาเด้อมาเด้อยางหลุดอืมยางลงสีเนี่ย <laughs> มาเล่นบ้านห้องหนังหมูคืออย่างลงสีสวัสดีค่ะยี่สิบหกล้านดวงตามาเด้อ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
อืมอืมมันเอาอิหยัง
อันอันเดี๋ยวเด้อแม่อ่อนคือบ่ได้เอาแว่นตามาไปเอาแว่นตามาก็ต้องเขาห้ามใส่แว่นตาได้แต่ว่าก็เอาพอได้อ่านเนาะพี่
อืมอย่าอย่าอย่าใส่ซุปเข้าไปเลิก
อืม
ใส่ไปแต่
แม่อ่อนจังสิได้คุยน้ำพี่น้อง
คือ ห้าสิบเอ็ดแล้ววึงเขาเดียว
บอกโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพิ่นนะ
มินี่น้อยมินี่น้อยสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะเข้ามาบ้านแม่ออน
หิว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 แต่ว่าบ่เคยมีคนเขียน
มินี่น้อยมานี่กันมานี่มานี่ นี่มินี่น้อยนี่ come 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 stop up นี่ อย่ามาเลียปากกันเด้อืมอ่ะ มาได้ เดี๋ยว ขอดูก่อนเอาข้างไว้มองนี้โอ้เห็นแล้วพี่น้องเออคือจานใหญ่แท้เพิ่นว่าคุณทีโฟนสวัสดีครับกินหมดไหมเนี่ยเพิ่นว่าเหลือไว้ให้ผมด้วยเด้อเพิ่นว่าสวัสดีครับ
เอามาโซ่ซื่อๆค่ะว่าซั่น
ที่ไหนนางรองหิวหิวว่าซั่นทีโฟนนางรองว่าซั่นเลิฟหกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสุชาติสวัสดีทุกช่องเพิ่นว่าสวัสดียายวันพี่วันพาแซ่บสวัสดีค่ะ
สาด สาดทราย สาดทราย
มามามา อืม
เอาว่าน่ะที่เฮ็ดจั่งนี้ได้ยี่สิบสี่คือหมดไวแท้ไปไวแท้
อืม มึงใช้บางนึงค่อยบ่อยู่
อืม
สวัสดีค่ะ แม่อ่อนใส่อันนี้ก่อนเพราะว่าคันบ่ใส่ค่อยสิเหลียวบ่เห็นสุเจ้าเขียนมา เดี๋ยวสิว่าแม่อ่อนคือยิ่งแท้บ่อ่านสวัสดียี่สิบเก้าล้านดวงตา อืม อืม
วราพร
วราพรนะไอ้น้องปู
โอ้ สีบุญเหรอ
อืม
สีบุตรสี
เออน้องปูมาเด้อมาเด้อมากินลาบนะเอ้ย นั่นพี่วิภาก็เอ้ยอ่อน
เข้ามา ทักทายซื่อ บ่ หน่อย เมื่อวานก็นึ่งไปตาตาตาหมดตา <laughs> เข้ากันหนึ่งเลยวันนี้ โอ้ยเลยตวนแต่สุด
อืมหวานแบบ อืม
อ้าวเอาอยู่หั่นลูกสาวข้อยก็เลย อยากไปเที่ยวสวนชีวิตเด้ <laughs> มาเด้อล่ะเด้อ
อยากไปเที่ยวสวนพี่วิเด้วะฮะไอ้น้องปูว่ะ
มีผักหลายแนวอยู่
นะ นะ ยอดบักอื้อเดี๋ยวเอ้ยสิแกะอันยอดบักอื้อไว้ ลวกไว้ใส่ซองแข็งไว้แล้วสิใส่
แกง แกงหน่อไม้
ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงเห็ดนาง
หมากมันคือสิกินบ่บ่ได้กินทันดอก
พี่เอาอันนั้นมาอันซิมเนี่ยอันคะน้า
ใส่
อืมคะน้าเฮาล้างไว้อยู่ว่างั้นวะอืม
เอา
อืม
มันอังบ่ได้นี่มันแน่นมันเอายากเข้าใจบ่
อืม
เอาโอ้ยลูกก็กินข้าวเหนียวคาคอซะเนาะ
อืม อืม
บักทั่วก่อนแก่
เขาห้ามให้ค่อยใส่แว่นตาแต่ว่าค่อยก็สิค้างไว้เก่งดังนี่คือสิบ่เป็นหยัง
อย่าไปอย่าเอาไปใส่ทั้งเทิงเอาใส่ต่ำๆอืม
อืม
อย่าเอาไปใส่หม้องขันมัน
อืม
งามงามมัน
อืม งามพักแล้วน่ะ
ไอ้ปูงามจะไปข้าวตองหน่อยยัง
พากันญาดกันกินผักข้าวตองปู่เอ้ย แซ่บหลาย คันกินข้าวตองบ่ได้กินข้าวตองใส่ลาบผัดคือบ่แซ่บเนาะพี่เนาะ
เนี่ย อืมเข้ากันได้เด้อเว้ย
อืม
พอกินได้อยู่
อืม บักถั่วแระเรา
หมดมากมันกำลังเป็นดอกดอกเต็มอยู่เด้อเบิ่งตอนเนี้ย
นางเราเก็บมะเขืออ่อนน้อยเรามาให้เอื้อยแซ่บๆอืม
เสียสละพุ่นเด้อ
เอ้าบ้องกัน
<laughs> บ่
มา
บ่อย่ากินแล้วกินโลด
เสียสละเสียสละให้กัน
มันทันได้ใหญ่
ป้าออน ได้กับได้กลับไทยบ้างหรือยัง กลับแล้วแม่ออนเพิ่งมาแต่ไทยแม่ออนกลับไปละเด้แม่ออนไปเที่ยวเอ่อเอ่อหัวหิน ไปเที่ยวหัวหินอยู่แปดเก้าวันนี่แหละ
หัวหินน่ะเฮียนดาราหลายๆเด้
อืม
ดาราเขามักซื้อเฮียนอยู่หัวหิน
มันสงบเงียบพี่
อืม
หนูเข้าใจแล้ว
เขาบอก
บ่มีคน
เขาอีซีริตานี่
บ่มีคนประเทศ
อีอีซีริตานะกินเซินนะ
อืม
เฮียนมันก็อยู่
อืม มามาอืม
แซ่บบ่ล่ะพอดีบ่
ครับ มาเด้อนี่ถ่ายซิ
เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นบ่ได้ญ้อง
อืม
เอ้ามันให้เราดอกบ่น่ะ <laughs> อืมเอาลูกเอาข้างหึมอยู่เว้ย
มามา
เอาบ่
มาเด้อ มาเด้อ
มึงเอาในดอกก็กินโลดลูกเอ้ยบ่มีแนวกินหลากินบ่ได้
คุณมงคลเข้ามาหรือยัง
บ่มี
เงียบ
คลิปถูกใจเอาไปเลยหนึ่งโป้ง
อืม ขอบคุณค่ะ
ของขี้พ่น
มานี่ อืม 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 ในเมืองบ้านเมืองก็เจ้าสะอาดสะอ้านที่เป็นระเบียบมากเลย
แต่
อันเลาะขอบทางเนี่ย รูปผลไม้เขาเอาหิน
อืม
เอาลายหินหินอ่อนน่ะ เป็นลายหมากทุเรียน ลายหมากเอ่อหมากอิหยังเกาะอ่า
<laughs>
หมากอิหยังส้มๆหมากนัด
เออ
ลายอิหยังงามงามเขาเฮ็ดงามขนาด
มีนี่มันสูในยังข้างหึมอยู่
คลิปถูกใจเอาไปเลยหนึ่งโป้งขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยมาเลย มาเด้อกินข้าวนำกัน ตักข้าวเหนียวก่อน พี่น้องทีโฟนนี่ข้าวเหนียว
ปั้นก็บ่ได้
ข้าวเหนียวปั้นบ่ได้เรื่องของเรื่องมันมันมันแฉะ
<laughs> มีน้อย เจ้าค้างให้แม่เฮ็ดหยัง อยากนำ
สะระแหน่ สารพัดผักสะระแหน่โหระพา
มีซุแนว
พลูคาว
กินได้บ่ผักอันนี้พอกินบ่กินยังกินได้อยู่
แซ่บอยู่ได้แพงพี่ยังแซ่บเออ
จักหน่อยหนาวแฮ่งสิแซ่บเด้อเบิ่งคันหนาวมานี่แฮ่งแซ่บ
บ่
อือผักอันผักคะน้า
ปูบังเด้อการการคะน้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแต่กี้มันงามๆบ่มีคนกิน
นี่ มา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 กินผักกินผักกินผัก
อืมเอาผักอันนี้อ่างมัน
อืมไม่เอา มามาน้องทีโฟนมาเด้อ จักเพี้ยจักนอนหัวเขียวก็ใส่ไปรถละ
ล้าง อือล้างอยู่
พี่อันพักอันนี้ค่อยนะ อันอันบ้งเขียวนะแม่มันขึ้นเต็มนึงค่อยว่าสิเอาอย่างน้อหด
อ๋อเป็นซั่น
ค่อยเราไปเก็บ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 ลงขวดใส่น้ำส้มสายชูใส่เกลือ
อืม ตายหมด
แต่กูรู้ป่ะ
เขาใหญ่คือบ่มีว่ะ
เจ้า
บ่มีแล้ว
ของค่อยมันบ่รู้ว่ามันอยู่ใต้ต้นน่ะนะแม่ ต้นหมากอันอีหยังก็
อืมบอม
อืมหมากบอมมันก็สิเลื่อนลงมาแล้วมันก็เลยเห็ดไข่ใช่ ตอนค่อยไปเบิ่งเป็นไข่ค่อยก็ขยี้มันซื่อๆเขาแบ่ง
ของ ของโตมันอยู่ใกล้ป่าโพด
อืมอืม
เฮ็ดจิ๋วหูดน่ะ
สี่สิบเก้าล้านดวงกันมาแล้ว
คือบ่ซื้อจิ๋วหูดมันบ่ได้แพงปานนั้น สามพัน
ยังบ่ได้เฮ็ดบางนึงค่อยก็กลับบ้านเนาะ
สามพันสี่พันเฮ็ดโลด ปีหน้า
อืมแต่ปีสิมาค่อยคือว่าค่อยสิซื้ออันนั้นไหม ค่อยสิซื้อมีแท่น
โอ้
เป็นมีแท่นเป็นเหล็กสนิมที่ที่เอามาไว้ปลูกผักกันไหมพี่
อืม คือเรือนหลังนั้นเขาเอาเหล็กสนิมมาเฮ็ด
อืม
แล้วก็พลาสติกคลุมเอา
อืม อืม
จักอยากได้หยังเนาะ
ผักอันนี้หวานหวานหัวหผักอัน ผักบัว ผักบัวหัวแดงหอมหอม ขายสูตรลาบหมูครับหิวหิวเหรอ พี่
อืม
หนูลาบหมูน่ะ สูตรใหม่ ปรุงเครื่องก่อนที่จะเอาไปคั่วเด้อมันจังแซ่บเนื้อมันจังนิ่ม
แต่ว่าหนังต้มสุกอยู่หนังยังต้มสุกก่อนคือกัน
หนังต้มสุกก่อนแล้วเอามาหั่น
อืม พอเราอือ
อืม
คั้นแล้วแล้วเราก็ไป เอาไปคั่ว ใส่เครื่องเอาไปคั่วคันมันบ่นัวเราก็มาเพิ่มได้
อืม
อืม
อืม อืม
แซ่บดี
เอา ผักก็ว่าแม่นตายแล้วยังบ่ตายเนาะ
มันยังบอกว่าหัวหอมมันแซ่บหัวหอม ผักอันนี้มันอยากขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ว่า มันแรงมั้งครับ
บ่
เดี๋ยวซิมเบิ่งตอนเย็นลงไปเล่นกับอีมินี่หาลางมื้อ
มัน มันบ่พอหยังเจ้าว่า
บ่พอน้ำ
บ่
อ้าวถ้ากูซิมสิคือบ่ขึ้น ซิมเบิ่ง ไปกินสิคือบ่ขึ้นถ้ามื้อนั้นเอไปซิมกับอีมินี่คือขึ้นบ่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งพุ่น
เพราะว่ามันถึกแดดถึกน้ำ
Jeg troede, du kunne snakke så meget med mad i munden, Mia Kammer.
ดีแค่ก่อน
Ja, det kan jeg høre.
<laughs>
Hvad siger du, Mini? Får du noget? Ah, ligger der noget i munden, synes jeg.
กินบ่ได้
Ah?
เผ็ดเผ็ดหุ่นแค่นี้อีก
เลยไปเอากวก กวกกำผาบลูกไป ไป
เพิ่นว่าหมาน้อยเพิ่น บ่ให้หมาน้อยเพิ่นกินหยังนำแหน่เพิ่นว่า
<laughs> โอ้ยอีนี่ก็ได้ <laughs>
คือฮอดก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
กินซ่าๆมันสิอิ่มก่อน
มันจะมันอิ่มเลยหิวก็ดอกมันกินสร้างได้
บอกเจ้าของ มันก็ซ่าไปได้หรอก หิวซ้ำใช่บุบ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 พี่น้องเอ้ย บ่ฟ้าวดอก รอคุณมงคลมาก่อน
มาบ่บุ
กินอิ่มบัดนี่ก็สิอัน
แต่เก่าตัวไล่เพิ่นก็มาอยู่เด้
สิลอกผักเด้พี่น้องเอ้ย สิลอกผักอัน
น่าบ่อึ
อืม ลอกอันยอดบักอึ
หลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ค่อย เขียน
<laughs> พี่บาน ขอบคุณหัวใจกอดๆจากยายวันพาแซบเด้อ น้องเอาไปเบิ่งพง เอา
ลงไป
ไปดูของพี่วันน่ะ มีแต่แนวแต่แซ่บๆเรากินเอามา
อืม ข้าวข้าวลูก
ไส้อั่วมัน
ตัวซื้อใส่อ้วนน้ำบ่ได้มื้อนั้นเห็นอยู่เด้อ
การพี่ใหม่เนาะค่อยไปเอาไส้อั่วเอา
เด้อ
งวดก่อนนะโอเค งวดนี้บอ
เอ้า
ปนใด
ก็สิบ่สูตรเก่าบ่
เดี๋ยวจะว่าให้ฟังหลังใหม่
โอเค
มันอยู่ในไมค์อยู่
อย่าบอกเถอะว่า ถ้าอย่าเฮ็ดลาบหมูนี่ก็สูตรเก่าสูตรเสียอยู่
เดี๋ยวปิดไมค์
เด้เก็บทองเด้
โอ้ณัฐวุฒิวุฒิมาไหมฮัม
พี่วุฒิ
หลานชายเหรอเด้อ
มาเด้อพี่วุฒิกินลาบหมู
แม่แม่สิห่อไปให้อยู่ วุฒิต้นกะเพราป้าวิภาให้ต้นกะเพราวุฒิสองกระถางเอาไปบ้านเลย กะเพราสดๆมาเอาไหมฮัม
<laughs>
วุฒิกลับบ้านหรือยัง
เอาวุฒิโรงเรียน
เขียนมาบอกแม่ดูวุฒิกลับบ้านยัง ครูให้ไปซอยเห็ดอีหยังบ่เนี่ยเฮ็ดเกี่ยวกับ
มันต้อง
คอมเดินสาย
อ๋อ
เดินสายอินเทอร์เน็ตให้โรงเรียน
ถ้าได้กลับก็แวะมาเอา
ยายแอเยี่ยมฮ่าฮ่าโอ้ย
โอ้ บ่ได้ดอก ไปพาเฮ็ดลาบหมูหม้อหนึ่งพุ่นน่ะ
แม่มาให้ป้าวิภาเห็ดลาบหมูปันกิน เนาะพี่
อืม
เยี่ยม ฝากกันที่ อืม อืมมินี่ มาน้อยก็อยากกินข้าวเนาะ เอ้า
บักแตงให้มันกินน่ะ
ข้าวเหนียว อืม
มาบ้านนี้มากินบักแตงกินแตงดี ดี
กินฮอดไอติม มาบ้านน่ะ
บักแตงก็กิน
บ่
อืมมากินบักแตงก็ยังจ้ะ
มาเอาหมักแตงให้มันกินไป มินี่มานี่ ให้มันชิ้นน้อยๆเอาเม็ดมันตัวน้อยให้มัน
เอาอย่าเอาตอนไง
เอาพี่
มันก็
โอ๊ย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 หยุดไม่ได้มินี่ เอาเม็ดมันให้มัน
มันก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่นะบุญเนาะ
โอ๊ยนี่นี่มานี่มินี่มินี่
อืม
Here cat come here yeah come up come come here up come no
<laughs> ขึ้นบ่ได้
come here ที่มวนอ่ะเดี๋ยว come come อ่ะอ่ะนี่ค่ะ
มันจับมัน ขึ้นบ่ได้
พี่น้องเบิ่งเพิ่นกินบักแตง เอานี่นี่เอากินกิน กินนี่นี่บักแตงนี่ลูกเอากินพุ่นน่ะ อยากกินบักแตง กินน้ำเฮางับงับเห็นเฮากินข้าวก็อยากกินน้ำเฮาเด้พี่น้องเอ้ย
กินบักแตงดีมั้ยนี่
เดี๋ยวอืม อืม เอาให้เอาให้ อืม พอแล้วเออ
ยามอย่าลงไปเล่นสวนกับมันหาเก็บบักแตงน้อยสู่มันกินดีดี
อืม อยากกินเห็นเฮากินก็อยากกิน อืม เอาหอมหน่อยก่อนขึ้นก่อนหอมก่อน หอมหน่อยอืมไปแล้วไป
ไม่มีมันเลี้ยงง่าย
พอแล้ว
เป็นหมาที่เลี้ยงง่ายไหมนี่ บ่บ่บ่ฮู้
หมากินแตงโอ้ยเพิ่นมากินฮอตไอติม พอลูกเอากินข้าวเหนียวอืม
บ่ตายแล้วมึงได้กินข้าวแล้ว
มาฮักสุขภาพกินผัก แมนแมนแมนน้องทีบน มารักสุขภาพ อืมห้าสิบเอ็ดล้านดวงตา อืม มา มารักสุขภาพ
แต่บ่เข้าใจยามตัวไล่
แต่เจ้าของเนี่ยกินแต่หมา
ยามตัวไล่เอคือบ่เห็นนั่นจุดไข่ปลาสามจุดของตัววะยามนั้นยามยามยายสิเข้าไปเบิ่งว่ามีผู้ใดเขียนหยังแหน่เอสิโทรเข้าไปนี่เอสิเห็นเขาเจ้าเขียนอยู่นี่หมดเลยเดะของโตบ่มี
กินแต่หมู บางครั้งค่อยปิดกั้นหรือเปล่า
ของผู้อื่นอย่าเห็นนะเอมันสิมีเดะมันสิมีอยู่หม้องนี้สามไข่ปลาอยู่นี่
มันอยู่ที่ว่าเฮาเฮาอะเกียโลบ่
โตบ่ มันเกลียดโลกเลย
มันมีหลายอันที่
มันมีมันมีของของผู้ใดเขาก็มีหมดแหม
บ่มันอยู่ที่เกียโลซิกะหึฮะก็อย่างนั้นนี่
อืม
มันมีหลายอันที่ที่ที่ชื่อเฮาสิเชียแยแยมันคือ
เอ้ก็เห็นของโตแล้วบ่มี เพราะว่ายามเบิ่งว่ามีผู้ใดเข้ามาเขียนแหน่นะคันห่าลางเที่ยมันปิดกั้นคอมเมนต์จั่งซี้นะ
อืม
เอื้อยต้องโทรเข้าไปนี่เอื้อยจั่งสิเห็นคอมเมนต์ผู้อื่น
บ่รู้มาเด้อมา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 
พี่วุฒิว่าแค่สามนาทีหนึ่งโทรแค่สามสิบนาทีอยู่โรงเรียน
หืม
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่โรงเรียนประมาณสามสิบนาทีเพิ่นก็มาก็เมือเรือน
อ๋อ บ่วุ
ก็แม่นตัวนี้หล่อนเขียนอยู่นี่
วุคือบ่บอก คือบ่บอก
อ่อนๆไปแล้วอิ่มแล้วค่ะ
ว่าวุฒิสิมาบ้านจักโมง
เรียนจบแล้วก็เฮ็ดงานพี่วุฒิเอ้ย
คือสิได้กินลาบนะแม่เนาะบ่มื้ออื่นบ่อืมวุฒิ
พาไปในเมืองเลยพี่วุฒิ
วุฒิมื้ออื่นไปมื้ออื่นวุฒิไปไสพาแม่กับป้าวิภาไปในเมืองเนี่ยป้าวิภาอยากไปซื้อ
ร้านนั้นมันสิมีบักพริกขายบ่วะ
แต่ว่าถ้าลูกวุฒิบอกว่าแต่ว่ามื้ออื่นน่ะครูห้ามวุฒิไปโรงเรียน
พริกสด อืม
ห้ามไปเฮ็ดหยังให้อยู่บ้านพักผ่อน
อืม
แล้วก็บอกที่ทำงานว่าห้ามให้เด็กน้อย นักเรียนไปทำงาน
จ้ะ
เพราะเป็นครูสั่งไว้แล้ว
อืมไปนอนอยู่เรือนเหรอพี่วุฒิ
อืมให้หยุดพักผ่อน
เราไปเอาเองก็ได้ดอกบึงเราจะได้ไปหาซื้อย่างเลาะซื้อบักพริกอะ
อืม
เราบ่ได้ซื้อหลายปานนั้น
เพราะมันมาก็เยอะ
มาเอาแนวกินมาท่าเอาแนวกินอยู่เรือน
อืมมาเอาลาบหมูมาเอาผักไปเก็บ
อืมท่าเอาอยู่เรือนล่ะ
เพราะว่ารถมันก็ใส่ฟรีเติมแบตกับแบตฟรีอยู่บ้านแม่เนาะวุ้นเนาะ
<chuckles>
<laughs> ยายอิหยัง
ใส่ ใส่
วุฒิมันเขียนว่าหยัง
ใส่ โอ้ยาย บ่เห็นมันค่าหัวใจอยู่ไปแว่อยู่โอ้เขาสิไปอยู่แลนด์ติ
เที่ยวขึ้นไปยามมื้อแลง ไปยามมื้อแลงว่าแม่นบ่อือ
แดง เออเออดิ ดูสนากะคำถาม
Jeg er i julen.
อืม
Hvad er det du snakker? Er det ju ju du skal til julen i morgen?
นายว่าอีหยังบ่เข้าใจ จักหัวหยังอีนายอีหยังเขากันโอเด้ออมหมอน
อ๋อมันสิไปมื้ออื่นตอนเช้าแล้วพ่อมันสิไปส่งอยู่ขึ้นเครื่อง
อีหมอนอืม แม่พี่เป็นบ้า
อืม
เขาไปแปดโมงเช้า
อืม ไปขึ้นเครื่องเพิ่นซื้อตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว
ไปอยู่แลนด์
อืม ไปยกน้ำหนักโปแลนด์ฮอน
โอ้
ฮักยกน้ำหนักอืม
บ่ขับรถไปขี่รถไป
อืม ของประเทศเขาแล้วขึ้นเครื่องเอา
อืม
มันไม่แพง ขึ้นเครื่องไปถูกกว่าอันขับรถไป
ขี่รถ อืม
ขับรถได้สิค่าน้ำมันได้สิค่าสะพานได้สิค่าอ่ะ
ฮอดไวกว่าพร้อม แม่นเลยอืม
ขึ้นเครื่องไปแป๊บเดียว สบายกว่า
แม่น
เนาะวุฒิ มาแม่วุฒิ
บอกว่าอีมักไว้ บอกลุงรัฐไว้ ปีหน้าฉันสิเมียผู้เดียว ฉันสิเมียเดือนตุลา
อืม
อยู่เฮียน
อืม
พอรู้เขาได้ปิดรู้เขาได้เปิด ไอ้สิบ่เมียยามซัมเมอร์เอ้บ่อยากเมียยามซัมเมอร์ไอ้ย้านกิน <laughs> ไอ้ย้าน
พายุ
พายุ
อืม
สิเมียยามนั้นจังไปติ๊งลิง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 เข้าไป
โอ้ยอิ่มแล้วได้บาทนี่บุตรเด้อ เอาผักมาลอกกันแล้วบ่
อืม
พอแล้ว
ไปเอาถุงมาพร้อม
อืม
ลอกใส่แล้วก็เอาเมื่อบานดีกว่า มื้อแรกไอ้บ่เฮ็ดแนวกินดอกแนวกินเก่ายังอยู่เขากิน
อืม แล้วแม่สิพาวุฒิไปเบิ่งผัก
น้ำเก่า
เนาะ สิพาไปเบิ่งใบกะเพราป้าวิภาเอาให้ ได้สามกระถาง เดี๋ยวจะให้ดูผัก
แต่มันทำงานมันว่า
อืมเบิ่งผักอ่ะ อืม ไป
เอาไปกินได้หลานมันแซ่บเลยนั่นนี่
เดี๋ยวสิมา อืมพี่น้องเบิ่งคะน้า จะจะให้ดูเนี่ย คะน้า
เอาไปให้ขนาดหมูกรอบอะไรเลยเอาอีกบ่ในตู้ในตู้เย็นเอกก็มี
กับผักกาดไปพัด ห้วยพัดใส่กะเพรา พัดใส่กะเพราเออ
ในตู้เย็นเอกก็ถุงหนึ่งอะมันเหลือง
พัดใส่กะเพราใส่ราดหน้าบ่เนาะพี่เนาะแซ่บคือหยัง
ของเจ้าเองลงตู้เย็นไปเก็บจับ